ทำ IF แบบไหนนะคะผอมไวที่สุดซึ่งหลายคนเนี่ยจะมีคำถามว่ากินมื้อเดียวนะแล้วก็ทั้งวันก็ไม่กินอะไรเลยหรือจะกินวันละ2มื้อกินภายใน6ชั่วโมงกิน2มื้อ ภายใน8ชั่วโมงหรือกิน3มื้อใน12ชั่วโมงหรือใน10ชั่วโมงหรือใน8ชั่วโมงดีนะคะวันนี้ครูวีนะคะมีคำตอบว่า IF แบบไหนผอมไวที่สุดนะคะคำตอบก็คือคุณชอบแบบไหนนะคุณทำได้หมดเลยชอบแบบไหนทำได้หมดเลยแต่คีย์สำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะคือการทำ IF นั้นจะได้ผลหรือจะประสบความสำเร็จหรือจะทำให้เราผอมลงทำให้เราสุขภาพดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถทำได้ทุกๆวันหรือเปล่านะคะเพราะการทำ IF เนี่ยสมมุติเราทำคุณภาพได้ดี1วันโอเค1วันดีเยี่ยมแต่อีก2วันทำไม่ได้ยังคงกินจุบจิบอยู่นะคะการทำ IF นั้นมันไม่มีประโยชน์เลยมันไม่เจอผลลัพธ์แน่นอนเนาะจากหนังสือ Atomic Habit บอกเลยค่ะว่าเราจะประสบความสำเร็จได้จากนิสัยเล็กๆจากกิจวัตรเล็กๆที่เราสะสมในทุกๆวันทำจนคุ้นชินเป็นนิสัยหมายความว่าถ้าเราคุ้นชินเป็นนิสัยนะคะมันจะทำจนเขาเรียกว่าเป็นอัตโนมัติแล้วไม่ฝืนกับความรู้สึกไม่ฝืนกับการเป็นตัวตนแล้วนั่นแหละค่ะมันจะเป็นการสะสมที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับการทำ IF นะคะทำแบบไหนก็ได้คุณจะกินภายใน12ชั่วโมงกิน3มื้อกิน10ชั่วโมงภายใน10ชั่วโมงกิน3มื้อใน8ชั่วโมง2มื้อหรือใน6ชั่วโมง2มื้อก็แล้วแต่แต่หลักการของ IF เนี่ยมันอยู่ที่ว่ากินเป็นมื้อๆไม่กินจุบจิบแล้วรักษาเขาเรียกว่าระดับการทำ IF เนี่ยเป็นประจำในทุกๆวันนะคะบางคนกินบ้างหลุดบ้างเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้นะคะการสร้างนิสัยกันใหม่เพราะว่าถ้าทำทำหยุดๆนะคะการประสบความสำเร็จหรือการอยากลดหุ่นลดพุงลดไขมันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยนะคะวันนี้คีย์สำคัญในการทำ IF ก็คือทำให้มีความสุขทำให้สนุกในทุกๆวันทำให้เป็นกิจวัตรแล้วคุณก็จะสามารถลดหุ่นลดพุงควบคุมน้ำตาลในเลือดแล้วก็สร้างสุขภาพได้นั่นเองนะคะครูวีหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กด everything jingle bell เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูวีด้วยนะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ